หลังจากที่พระเอกนั้นก็มาพบความจริงนะครับว่าในตอนนี้นางเอกอย่างแม่นางหลิวเซียงนั้นนางเนี่ยก็เริ่มที่จะมาหมดรักในตัวของพระเอกหลังจากที่การที่หลิวเซียงนั้นก็จะต้องมาเป็นคนที่ไร้อารมณ์จากการฝึกฝนเคล็ดวิชาปราณเย็นไปนั่นเองและจากนั้นฉากต่อมาพระเอกนั้นก็กำลังต่อสู้อยู่กับสงครามปีศาจที่โลกใต้ดินไปอยู่ซึ่งมันนะครับก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ในตอนนี้นั้นมันเนี่ยนะครับก็จะแย่เป็นอย่างมากเป็นเพราะว่าราชินีเผ่าแมลงที่นางก็เป็นเพื่อนกับพระเอกนางเนี่ยก็กำลังแย่อยู่เช่นเดียวกันแต่ทว่าทันใดนั้นเองเหล่าลูกศิษย์ของพระเอกทั้งหมดของเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่เพื่อที่จะได้เข้ามาช่วยพระเอกต่อสู้ไปอีกแรงหนึ่งซึ่งพระเอกที่ได้เห็นนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เหล่าลูกทีมของเขาจู่ๆก็ต่างมารวมตัวกันและจากนั้นพวกเผ่าปีศาจแมลงมันเนี่ยก็แห่กันมาที่นี่กันเพียบและจากนั้นพระเอกของเราเขานะครับก็เลยได้บอกต่อไปว่าเหล่าสหายเอ๋ยข้าน่ะนะก็ไม่มีคำพูดอื่นใดเลยที่จะมาพูดกับพวกเจ้าทุกคนไปนอกจากคำว่าขอบคุณเลยยังไงกันล่ะและจากนี้ไปนะนะพวกเจ้าก็จงมาร่วมกับข้าแล้วก็มาเอาชนะศึกสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ซึ่งจากนั้นเผ่าปีศาจแมลงเองเผ่าเพื่อนของพระเอกเองนั้นก็กำลังใช้ธนูราชันนะครับเพื่อเข้าไปจัดการต่อสู้ซึ่งจากนั้นยูใส่เขาก็ได้เข้ามาบอกกับพระเอกต่อไปเลยว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะนะเราก็คงจะสามารถมาเอาชนะเผ่าปีศาจมดไปได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าพระเอกนั้นเขานะครับก็ได้บอกต่อไปอีกว่าเรานะนะจะมาประมาทมันไม่ได้เด็ดขาดเป็นเพราะว่าเผ่าปีศาจมดเองมันเนี่ยก็มีพละกำลังที่ก็มหาศาลมากๆและมันเนี่ยก็เทียบเท่าได้เลยกับมนุษย์ที่ฝึกยุทธอยู่ในระดับขั้นนิพพานซึ่งมันเนี่ยก็ถือได้เลยว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและทันใดนั้นเองจู่ๆแม่ทัพของเผ่าปีศาจมดมันก็ปรากฏตัวออกมาในทันทีณที่แห่งนี้ซึ่งมานะครับผมก็จึงได้จัดการใช้พลังทำการถล่มฝูงกองทัพเผ่าปีศาจแมลงเพื่อนของพระเอกไปเป็นจำนวนที่เยอะมากๆซึ่งต่อมาพระเอกเขาก็เลยได้บอกไปว่าเผ่าปีศาจมดเดี๋ยวข้าน่ะนะก็จะเป็นคนลงไปจัดการกับพวกมันให้เองส่วนไปหลิงเจ้าเนี่ยก็มีหน้าที่บัญชาการฝูงกองทัพของเผ่าปีศาจแมลงแทนให้กับข้าคนนี้ที่นั่นนะส่วนปูฟานเจ้าเองก็คอยทำหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนโดยการใช้ความเร็วของเจ้าไปให้เป็นประโยชน์ด้วยล่ะเพื่อตรวจหาตำแหน่งของศัตรูทั้งหมดไปส่วนกูเมืองเจ้าเองนะนะก็มีหน้าที่คอยมาเป็นทหารแนวหน้าให้กับข้าคนนี้ทีส่วนคนที่เหลือเจ้าก็จงไปจัดการกับปัญหาที่เหลือให้ข้าแทนได้เลยซึ่งต่อมาพระเอกนั้นก็เลยได้กำชับกับแม่นางลิงเอ๋อต่อไป เป็นเพราะว่านางก็คือหมอที่เก่งกาจมากๆเก่งกาจมากที่สุดของกองทัพพระเอกไปแล้วก็ว่าได้ซึ่งมันก็แน่นอนนะครับว่าพวกของพระเอกนั่นก็คงที่จะไม่สามารถมาสูญเสียหลิงเอ๋อไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่านางเนี่ยก็คือกองกำลังที่ก็สำคัญมากๆและจากนั้นทุกคนนั้นก็จึงต่างพากันทำการแยกย้ายกันต่อไปเพื่อไปเข้าต่อสู้ตามตำแหน่งซึ่งทันใดนั้นมันก็เริ่มจากกูเหมิงซึ่งเขานั้นก็ได้ใช้พลังในระดับขั้นจักรพรรดิออกมาในทันทีนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เหล่าปีศาจมดทั้งหลายมันเนี่ยก็ถึงกับต้องมาอึ้งทึ่งในพลังของกูเหมิงซึ่งจากนั้นถ้าหากว่าใครก็เกิดได้รับบาดเจ็บขึ้นมาก็จะมาสามารถเข้ามาให้กับลิงเอ๋อทำการรักษาไปได้เลยแบบทุกเมื่อซึ่งทันใดนั้นเองแม่ทัพของปีศาจมดมันเนี่ยก็ทำการใช้พลังกดพิษนะครับของมันเพื่อเข้ามาโจมตีต่อไปซึ่งมันนะครับผมก็เล่นทำเอาพวกพ้องของพระเอกนั่นก็เกือบที่จะมาต้องเอาชีวิตกันไม่รอดเลยก็ว่าได้และมันก็เป็นเพราะพลังวิชากรดพิษมันเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันก็รุนแรงเป็นอย่างมากหาทว่าทันใดนั้นคนที่ก็ได้โผล่มาทำการช่วยเหลือทุกคนเอาไว้นางนะครับผมก็คือไปหลิงซึ่งเธอก็ทำการใช้วิชาพลังแห่งแสงจนกระทั่งทำให้แม่ทัพปีศาจมดตนนี้มันเนี่ยก็ถึงกับต้องแสบตาเป็นอย่างมากและจากนั้นพระเอกเขาก็จึงได้ใช้จังหวะนั้นเพื่อเป็นการใช้ดาบราชันเพื่อเข้ามาฆ่าสังหารมันไปได้สำเร็จนั่นเองแต่ทว่ามันเนี่ยก็ยังไม่ตายอีกและมันนั้นก็ได้เข้ามาทำการจับตัวของไปหลิงกลับไปที่ฐานของมันในทันทีและพระเอกที่ก็กำลังที่จะเข้ามาตามนางไปก็ต้องมาประสบพบเจอไปกับกองทัพของฝูงปีศาจมดซึ่งไม่ว่าพระเอกนั้นก็จะเข้ามาทำการใช้วิชาดาบของเขาเพื่อจัดการกับมันไปแบบมากมายสักเพียงไหนแต่มันก็ดูเหมือนกับว่ากองทัพกองกำลังของมันก็จะมีเยอะแยะมากมายกว่าที่พระเอกนั้นก็ได้คาดการเอาไว้มากทีเดียวและมันก็หัวเราะเยาะพระเอกออกมาแล้วก็บอกไปนะครับผมว่าเจ้าน่ะก็คงจะคาดไม่ถึงล่ะสิใช่ไหมล่ะว่าพวกเราก็จะมีกองกำลังที่มันก็แข็งแกร่งมากมายถึงขนาดนี้แถมข้าเองเนี่ยนะก็มีลูกๆแบบเยอะแยะมากมายเลยล่ะซึ่งจากนั้นไปหลิงเธอก็จึงได้ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกกับพระเอกต่อไปว่าท่านอาจารย์ข้าน่ะก็ไม่เป็นอะไรหรอกและทุกๆคนเนี่ยก็จงรีบเร่งหนีออกไปจากที่แห่งนี้ซะแต่ทว่าพระเอกของเรานั้นก็ไม่ยอมนะครับผมและพระเอกก็บอกว่าให้ไปหลิงนั้นก็ทำการกระโดดเดี๋ยวนี้ซึ่งในตอนแรกไปหลิงเธอเนี่ยก็ไม่กล้าแต่ทว่าพระเอกนั้นก็จึงทำการขว้างดาบเข้ามา ทำให้ไปหลิงเธอก็ไม่มีทางเลือกและก็จึงต้องรีบกระโดดขึ้นมาขี่ดาบของพระเอกซึ่งในขณะนั้นเองนะครับผมพระเอกที่ก็มีระดับพลังเพียงแค่ขั้นสวรรค์เขาก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มระดับพลังของเขามาได้หลังจากที่ก็ได้เข้ามาต่อสู้กับเจ้าวังเยือกแข็งมาได้สำเร็จและก็ได้รับบาดเจ็บภายในอย่างหนักเป็นอย่างมากนั่นเองและนั่นมันก็จึงได้ทำให้พระเอกของเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาต่อสู้กับพวกปีศาจมดได้ไหวเลยและพระเอกนั้นก็กำลังที่จะมาถูกพวกมันฆ่าตายไปแต่ทว่าไปหลิงเธอก็เลยได้ยอมเสียสละชีวิตของตนเพื่อเข้ามาช่วยเหลือพระเอกที่เป็นอาจารย์ของเธอเอาไว้ได้สำเร็จเช่นเดียวกันซึ่งไปหลิงเธอก็จึงได้ทำการมอบเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของเธอมาให้กับพระเอกนะครับซึ่งมันก็เป็นพลังงานแสงที่ก็มีความบริสุทธิ์ที่มันเยอะมากมหาศาลและมันก็เลยได้ทำให้พระเอกนั้นเขาก็มีระดับพลังที่มันก็เพิ่มสูงขึ้นมามากๆจากขั้นสวรรค์จนกระทั่งได้กลายเป็นขั้นนิพพานไปในที่สุดแต่ทว่าก็ยังไปไม่ถึงในระดับขั้นจักรพรรดินั่นเองนะครับผมและทันใดนั่นเองพระเอกนั้นก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาและก็ได้ใช้พลังวิชาดาบสายลมที่พระเอกนั้นก็อุตส่าห์ไปซุ่มซ้อมมาแล้วก็เพิ่งจะสำเร็จวิชานี้มาได้ไม่นานนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิชาดาบสายลมรูปแบบสุดท้ายที่มันนั้นก็มีความแข็งแกร่งมากแบบสุดๆซึ่งในโลกใบนี้มันเนี่ยก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ก็จะมาสามารถใช้วิชาดาบอันนี้ไปได้และจากนั้นพระเอกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำลายกองกำลังสำคัญกองกำลังส่วนมากของปีศาจมดไปได้สำเร็จแต่ทว่าราชินีของพวกมันเนี่ยก็จึงได้โผล่มาแล้วก็เข้าต่อสู้ไปกับราชินีของเผ่าแมลงที่ก็เป็นเพื่อนกับพระเอกและทันใดนั้นพระเอกของเราเนี่ยก็ได้โดนพลังอะไรบางอย่างของราชินีปีศาจมดนะครับผมโจมตีใส่เขาแบบเข้าไปเต็มๆอีกครั้งหนึ่งซึ่งต่อมาลิงเอ๋อเธอก็บอกว่าพระเอกในตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บที่มันก็หนักหนาเอาการและมันก็ดูจะสาหัสมากๆเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็ได้เข้ามาโดนพลังการโจมตีของราชินีเผ่าปีศาจมดที่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีระดับพลังอยู่ในขั้นอาณาจักรเลยทีเดียวก็ว่าได้และมันเนี่ยก็เป็นการยากมากๆเลยที่หลิงเอ๋อก็จะสามารถมาทำการรักษาให้กับพระเอกจนกระทั่งพระเอกนั้นสามารถฟื้นคืนสติกลับคืนมาได้ซึ่งในตอนนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าไปลิงที่เธอเนี่ยก็ได้ยอมเสียสละวิญญาณของตนเองเพื่อช่วยพระเอกในตอนนี้เนี่ยนะครับอาการของเธอเนี่ยก็ดูท่าว่าจะไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันแต่ทว่าทันใดนั้นกองทัพของพวกศัตรูพวกมันเนี่ยก็ยังคงบุกกันแบบต่อมาแบบเรื่อยๆนะครับผมและทันใดนั้นเองพระเอกก็จึงได้ฟื้นขึ้นมาในสถานที่ที่เขานั้นก็คุ้นเคยเป็นอย่างมากซึ่งมานะครับก็คือโลกแห่งจิตวิญญาณของเขา และพระเอกก็บอกว่านี่ข้าเองก็ยังไม่ตายอีกอย่างนั้นหรอกเหรอเนี่ยและนี่ก็คงจะเป็นพลังจากหินย้อนเวลาที่มันก็สามารถเข้ามาช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ได้อีกแล้วและต่อมาพระเอกเขาก็เลยได้เข้ามาพบไปกับตำราเคล็ดวิชาลับปีศาจเพลิงสวรรค์มานะครับก็คือของรางวัลที่พระเอกนั้นก็จะได้รับมาหากว่าพระเอกนั้นก็สามารถที่จะเลื่อนระดับพลังของเขาจนได้เข้ามาอยู่ในขั้นระดับนิพพานไปได้สำเร็จนั่นเองซึ่งพระเอกของเราเขาก็เลยบอกไปว่านี่มันก็คือแผนใหม่ของปีศาจภายในของข้าอย่างนั้นนะหรือมันเนี่ยก็มีความต้องการที่จะมาปลุกพลังสายเลือดโบราณของนกฟินิกซ์เพลิงให้มันก็ได้ตื่นขึ้นมาและเพื่อประสานมันให้เข้ากับพลังปีศาจไปให้ได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนและหากว่าพระเอกทำการฝึกฝนวิชานี้เขาเนี่ยนะครับก็อาจที่จะต้องมาติดกับดักไปอีกครั้งหนึ่งและก็จะต้องมาถูกพลังปีศาจภายในชั่วร้ายกลืนกินเข้าไปอีกก็เป็นไปได้แต่ถ้าหากว่าข้าไม่ทำการฝึกวิชาและตัวของข้านั้นจะมีพลังมากเพียงพอที่ก็จะไปสามารถช่วยพวกพ้องของข้าต่อสู้ที่ด้านนอกได้ยังไงกันและหากว่าข้านั้นยอมเสียสละตนเองไปบ้างก็คงที่อาจจะสามารถมาช่วยเหลือเผ่ามนุษย์เอาไว้ได้สำเร็จก็เป็นไปได้และทันใดนั้นเองในขณะที่เพื่อนๆของพระเอกทุกคนนะครับผมนั้นก็กำลังที่จะแย่และก็กำลังที่จะถูกฆ่าตายและทันใดนั้นเองพระเอกเนี่ยก็ได้ลืมตาฟื้นขึ้นมาใหม่พร้อมกับพลังใหม่ของเขาที่ก็เป็นพลังขั้นเทพและก็มหาศาลมากๆซึ่งพลังวิชาดาบของพระเอกในตอนนี้นั้นมานะครับก็เทพมากๆจนในที่สุดก็สามารถเข้ามาทำลายกองทัพปีศาจมดไปได้อย่างรวดเร็วมากๆและนั่นมันก็จึงได้ทำให้ราชินีของพวกมันก็จึงเร่งรีบใช้พลังเปิดประตูมิติของนางเพื่อเป็นการรีบพาลูกๆปีศาจของนางเพื่อหนีไปให้ได้และพระเอกของเราก็บอกต่อไปว่าพลังปีศาจอันนี้น่ะนะมันเนี่ยก็เป็นพลังที่มันก็แข็งแกร่งมากจริงๆซะด้วยและต่อให้ร่างกายของข้าคนนี้มันเนี่ยก็จะได้แหลกสลายไปแล้วแต่ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของข้ามันก็ยังคงอยู่ข้าเนี่ยก็จะสามารถคืนชีพกลับมาใหม่ได้แบบเรื่อยๆไปอีกด้วยและทันใดนั้นเองราชินีของเผ่าปีศาจมดนางก็ได้คิดในใจต่อไปว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยนะมันเนี่ยก็เป็นใครกันและมันเนี่ยก็เก่งกาจมากเลยที่ก็อาจมาสามารถรอดตายมาจากการโจมตีของข้าคนนี้มาได้เลยทีเดียวและจากนั้นนะครับผมฉากก็จะทำการตัดมาที่กู่เมืองอีกครั้งหนึ่งซึ่งกู่เมืองเองเขานั้นก็กำลังเข้าไปต่อสู้อย่างดุเดือดส่วนทางด้านของพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้ล่วงหน้ามาก่อนจนกระทั่งมาพบเจอไปกับฝูงกองทัพของแม่ทัพปีศาจมดไปนั่นเองและพระเอกของเรา เขาก็บอกไปเลยว่าดีมากเลยล่ะเพราะว่าข้านั้นก็กำลังอยากที่จะเข้ามาทดสอบพลังใหม่ที่ได้รับมาอยู่แบบพอดีเลยล่ะนะและทันใดนั้นเองพระเอกก็จึงทำการอัญเชิญนักรบวิญญาณปีศาจของเขาให้ออกมาในทันทีเพื่อให้พวกมันทั้งหมดออกมาเพื่อช่วยพระเอกต่อสู้ไปอีกแรงหนึ่งซึ่งนักรบของพระเอกพวกมันเนี่ยนะครับผมก็มีพลังที่โหดจัดและมันก็ไล่ทำการจัดการกับฝูงแม่ทัพปีศาจมดไปอย่างง่ายดายอีกด้วยและพลังดาบของพวกมันนั้นก็แข็งแกร่งมากๆและพระเอกก็จึงได้ใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อเดินทางต่อมาจนกระทั่งก็ได้มาถึงที่ประตูลึกลับบานหนึ่งไปนั่นเองและพระเอกเขาก็บอกไปว่าราชินีเผ่าแมลงบอกกับราชินีของเผ่าแมลงที่ในตอนนี้เธอก็เป็นร่างจิ๋วแล้วก็บอกไปนะครับว่าตอนนี้ทหารนักรบวิญญาณปีศาจของข้าเองนั้นก็กำลังเข้ามาช่วยถ่วงเวลาพวกแม่ทัพของเผ่าปีศาจมดให้ข้าอยู่และจากนี้ไปข้าเองก็จะต้องขอทำการฝากให้ศิษย์พี่ช่วยดูแลเรื่องที่เหลือให้กับข้าด้วยละกันซึ่งราชินีเผ่าแมลงนะครับก็บอกว่าได้เลยและจากนั้นนางก็จึงได้รีบบินขึ้นไปบนหอคอยและจากนั้นนางก็จึงได้ใช้พลังทั้งหมดของนางที่ด้านบนหอคอยแห่งนี้เพื่อเป็นการเปิดใช้งานผลึกลึกลับอะไรบางอย่างและจากนั้นพระเอกก็ทำการปลดปล่อยพลังสายเลือดนกฟีนิกซ์เพลิงออกมาไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งพลังของทั้งสองคนมันนั้นก็มีมากพอที่จะสามารถทำลายม่านพลังเวทมนต์ของที่แห่งนี้ลงไปได้สำเร็จและทันใดนั้นเองราชินีของเผ่าปีศาจมดนางเนี่ยก็จึงได้โผล่ออกมาทำการหัวเราะเยาะใส่พระเอกไปอีกครั้งหนึ่งและนางก็ได้หายตัวไปอีกและเมื่อพระเอกของเรานางก็หันหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งนางก็จึงจัดการใช้พลังวิชาหลุมดำเพื่อสังหารนักรบวิญญาณของพระเอกไปพร้อมๆกับไอ้เจ้าพวกแม่ทัพของนางทิ้งไปเลยและเมื่อพระเอกนั้นเขาก็ได้เห็นดังนั้นและพระเอกเขาก็จึงจัดการใช้พลังวิชาประตูมิติเคลื่อนย้ายเพื่อที่จะได้สามารถหนีมาได้สำเร็จซึ่งราชินีของเผ่ามดนางนะครับก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากแล้วก็บอกไปเลยว่าวิชาผนึกประตูเคลื่อนย้ายงั้นหรือเด็กหนุ่มอย่างไอ้เจ้าสู้ชิงหยุนคนนี้แน่นะมันเนี่ยก็กลับมีเคล็ดวิชาอะไรมากมายที่มันเนี่ยก็ได้ซ่อนอยู่และหลังจากที่พระเอกนั้นก็สามารถที่จะหนีมาได้พระเอกนะครับเขาก็ทำการใช้อาวุธราชันอีกอันหนึ่งของเขาออกมาในทันทีซึ่งมันเนี่ยก็มีชื่อเรียกว่าลูกบอลแสงนั่นเองเพื่อเป็นการสร้างผนึกเวทมนต์ที่แข็งแกร่งออกมาและจากนั้นพระเอกเขาก็จึงได้เดินทางกลับมาที่ยังโลกมนุษย์ไปอีกครั้ง เพื่อที่จะได้เดินทางมาพบกับสาวคนหนึ่งนะครับผมเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากแม่นางคนนี้ไปนั่นเองซึ่งเมื่อเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่ามนุษยชาตินั้นก็กำลังตกที่นั่งลำบากแบบสุดๆเลยนะครับเธอก็จึงทำการรับปากว่าก็จะมาช่วยพระเอกโดยการทำการส่งมอบอาวุธราชันมาให้กับพระเอกเลยซึ่งเธอคนนี้นะก็คือหลิวเซียงนางเอกของเรานั่นเองและพระเอกของเรานั้นเขาก็จึงได้นำอาวุธราชันอย่างหนึ่งมาจากหลิวเซียงซึ่งมันก็มีชื่อเรียกว่าคมดาบแห่งความมืดนะครับซึ่งมันเนี่ยก็มีความสามารถที่จะทำให้พระเอกนั้นสามารถที่จะมาสอดเลี้ยนกายไปจากผู้ที่ก็มีระดับพลังในขั้นจักรพรรดิได้เลยทีเดียวเชียวก็ว่าได้แต่ทว่าทันใดนั่นเองราชินีเผ่าปีศาจมดนางเนี่ยก็สามารถที่จะมาค้นหาตัวของพระเอกเจอได้อยู่ดีแล้วก็บอกกับพระเอกต่อไปว่าของสิ่งนั้นน่ะนะมันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสอดเลียนกายไปจากข้าคนนี้ได้หรอกและเด็กหนุ่มอย่างเจ้าไอ้เจ้าซูชิงหยุนข้าเองเนี่ยก็เชื่อเลยว่าเจ้าเนี่ยก็มีความเก่งกาจมากพอที่จะมาฆ่าสังหารข้าคนนี้ได้นะนะเพราะฉะนั้นเองข้าก็จะต้องจัดการกับเจ้าไปเสียก่อนและมันเนี่ยก็เพื่อเป็นการสั่งสอนเจ้าไปให้หลาบจำในความเย่อหยิ่งและทะนงตนของเจ้าไปเลยก็ว่าได้ยังไงล่ะแต่ทว่านี่มันนะครับผมมันเนี่ยก็ดันเป็นไปตามแผนของพระเอกและพระเอกก็บอกไปเลยว่าในที่สุดข้าเองก็สามารถที่จะเข้าใกล้ตัวของเจ้าไปได้สักทีนึงนะนะและพระเอกก็จึงจัดการใช้พลังบางอย่างจากผนึกเวทเพื่อเป็นการหยุดการเคลื่อนไหวของราชินีเผ่าปีศาจมดเอาไว้ได้และจากนั้นก็ให้กู่เหมิงเพื่อเข้ามาทำการโจมตีแล้วก็ตามมาด้วยวิชาปราณเย็นสุดแข็งแกร่งของหลิวเซียงเพื่อเข้าไปซัดโจมตีมันแบบเข้าไปเต็มๆและจากนั้นนะครับผมมันเนี่ยก็จะเป็นคิวของดาบราชันของพระเอกบ้างซึ่งราชินีเผ่าปีศาจมดที่ก็กำลังโดนแช่แข็งอยู่นางก็จึงต้องเข้ามาโดนดาบราชันของพระเอกโจมตีใส่นางเข้าไปอย่างหนักหน่วงแต่ทว่านางก็ยังไม่ตายอีกแล้วก็บอกว่าเจ้าจะมาโจมตีทะลุเกราะของข้าที่ก็เป็นถึงคนที่มีระดับพลังในระดับจักรพรรดิเนี่ยนะมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันล่ะซึ่งพระเอกก็จึงทำการใช้พลังใหม่ของเขาซึ่งมานะครับผมก็คือลูกบอลแสงนั่นเองนะครับและมันเนี่ยก็จึงได้เปลี่ยนรูปร่างของมันจนกระทั่งได้กลายเป็นถุงมือราชันไปได้ในที่สุดซึ่งมันเนี่ยก็เป็นอาวุธราชันสุดเทพของพระเอกที่ก็เคยใช้จัดการมากับเจ้าวังเยือกแข็งมาได้ก่อนหน้านี้และจากนั้นราชินีเผ่าปีศาจมดนั้นก็ถึงกับต้องมาบอกว่าเด็กอย่างแกนั้นนะก็ไปเอาอาวุธราชันระดับนี้มาจากที่ไหนกันงั้นหรอเนี่ยแถมมันก็ยังมีหินวิเศษติดอยู่ที่ถุงมือเป็นจำนวนมากอีกด้วยซึ่งพระเอกก็จึงจัดการขว้างดาบราชันของเขาเข้ามาด้วยพละกำลังที่มันก็รุนแรงเป็นอย่างมากและในที่สุดพระเอกก็สามารถเข้าไปช่วยหลิงเซียงออกมาได้จากแรงระเบิดไปนั่นเองแต่ทว่าราชินีของเผ่าปีศาจมดนางเนี่ยก็ยังไม่ตายอีกและนางก็จึงได้เข้ามา ซัดกับพระเอกของเราแบบต่อไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกไปต่อนะครับว่าของเล่นกิ๊กก๊อกของเจ้าเนี่ยมันเนี่ยก็จะไปสามารถใช้ฆ่าข้าคนนี้ได้จริงๆอย่างนั้นน่ะหรอและจากนั้นฉากต่อมากูเหมิงกับหลิวเซียงนะครับก็เลยต้องช่วยกันเพื่อเข้าไปจำกัดไอ้เจ้าพวกฝูงกองทัพแม่ทัพปีศาจมดที่มันก็บุกกันมาแบบเรื่อยๆและพระเอกนั้นก็จึงได้ใช้พลังวิชาดาบสายลมทุกรูปแบบเพื่อเข้ามาโจมตีแต่ทว่าคราวนี้พระเอกนั้นก็จึงได้เรียกใช้งานดาบวิญญาณราชันของเขาที่ก็มีความแข็งแกร่งมากที่สุดและจากนั้นก็ตามเข้าไปด้วยพลังของปีศาจและก็พลังของนกฟินิกซ์เพลิงตามลำดับซึ่งก็เรียกได้เลยว่าพระเอกนะครับผมเขาก็ได้ทำการงัดทุกพลังที่เขามีให้มันเนี่ยก็ได้ออกมาและแค่นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่พออีกและพระเอกก็เลยทำการประสานพลังของเขาเพื่อเข้าไปกับเคล็ดวิชาปราณเย็นของนางเอกไปนั่นเองซึ่งทั้งสองคนก็ทำการจับมือกันและตอนนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าหลิวเซียงก็จะยอมมาตอบตกลงแต่งงานกับพระเอกไปแล้วและเธอก็จึงได้ตั้งชื่อให้กับเคล็ดวิชานี้ต่อไปว่าวิชานกเพลิงสวรรค์เยือกแข็งและต่อมาพลังของทั้งสองคนนั้นก็จึงได้ซัดเกราะของราชินีเผ่าปีศาจมดจนกระทั่งเกราะของนางก็ถึงกับต้องมาแตกออกและจากนั้นดาบราชันของพระเอกมันก็เลยได้พุ่งเข้าไปเสียบโจมตีนางเข้าไปเต็มๆจนนางเนี่ยนะครับผมก็กำลังที่จะตายแต่ทว่าก่อนที่นางจะตายลงนางก็เลยได้ใช้ไพ่ตายของนางนะครับผมเป็นท่าไม้ตายของนางเพื่อที่จะเข้ามากลืนกินดวงวิญญาณของพระเอกเข้าไปในทันทีแต่ทว่าพระเอกของเรานั้นเขาเนี่ยก็ได้เตรียมพร้อมเอาไว้อยู่แล้วเป็นเพราะว่าในโลกจิตวิญญาณของพระเอกพระเอกเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำการเลี้ยงสัตว์ในตำนานตนหนึ่งเอาไว้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครจำได้นะครับเสือตัวนี้มันเนี่ยก็มีชื่อว่าเสี่ยวหุนและมันนั้นก็จะคอยมาจับคนแปลกหน้ากินและใครก็ตามที่มันเนี่ยก็มีความคิดที่จะเข้ามากลืนกินวิญญาณไปจากพระเอกของเราและพวกมันเนี่ยก็จะต้องมาเจอกับเสี่ยวหุนได้เข้ามาเล่นงานมันไปอย่างแน่นอนนะครับซึ่งต่อมาพระเอกของเราเนี่ยก็นั่งยิ้มอยู่อย่างสบายใจเฉิบเป็นอย่างมากแล้วก็บอกไปว่าเสี่ยวหุนเจ้านะก็ได้เวลาแล้วได้เวลาอาหารของเจ้าแล้วล่ะนะตอนนี้ถึงราชินีเผ่าปีศาจมดนางก็จึงต้องเข้ามาโดนเสี่ยวหุนได้ทำการจัดการกินนางไปเป็นที่เรียบร้อยและพระเอกก็ทำการกักขังดวงวิญญาณของนางเอาไว้นั่นเองและพระเอกของเราก็ออกมาบอกไปต่อว่าข้าคนนี้ก็คือซูชิงหยุนและข้าเองนะก็ถือว่าเป็นผู้กอบกู้ของที่แห่งนี้และสักวันหนึ่งน่ะนะข้าก็สัญญาเลยว่าก็จะกลายมาเป็นผู้นำของที่โลกใต้ดินแห่งนี้เพื่อที่ทุกๆชีวิตนั้นก็จะได้มาอยู่กันอย่างสันติและสงบสุขและมันก็จะไม่มีใคร ได้มาถูกกดขี่ข่มเหงไปอีกซึ่งพระเอกนั้นนะครับก็ทำการปลดปล่อยพวกเผ่าปีศาจมดทั้งหมดไปให้เป็นอิสระและก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรพวกมันไปแม้แต่น้อยและจากนั้นวิญญาณของราชินีเผ่าปีศาจมดนางก็จึงได้มอบของรางวัลให้กับพระเอกไปอีกหนึ่งอย่างที่พระเอกนั้นก็อุตส่าห์ยอมมาไว้ชีวิตของนางไปนั่นเองและก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นก็ได้โชว์เทพออกมาเยอะมากๆแบบสมการรอคอยเลยก็ว่าได้แถมเราเองก็ยังจะได้เจอไปกับเสือของพระเอกที่มีชื่อว่าเสี่ยวหุนไปอีกด้วยและถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับจำเสี่ยวหุนได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้นะครับผมและสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม